สวัสดีครับกับผมนายแพทย์ Kavee Chinsaswat แห่งกวีคลินิกเวชกรรม วันนี้จะเสนอสาระน่ารู้อีกเรื่องคือเรื่อง 10 ความมหัศจรรย์ของร่างกายที่คุณอาจไม่เคยรู้นะครับ 10 มหัศจรรย์ของร่างกายที่คุณอาจไม่เคยรู้ ร่างกายของมนุษย์เป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่ธรรมชาติสร้างขึ้นเต็มไปด้วยกลไกการทำงานที่สลับซับซ้อน และน่าทึ่ง วันนี้เราจะมารู้จักกับ 10 ความมหัศจรรย์ของร่างกายมนุษย์นะครับ ที่อาจจะทำให้เราประหลาดใจและทึ่งไปกับความสามารถอันเหลือเชื่อ นะครับ ประการแรกคือความทนทาน ร่างกายมนุษย์มีความทนทานมากกว่าที่เราคิด เราสามารถทนต่อแรงกดดันความเครียดได้สูง นะครับ หัวใจของเราสามารถเต้นได้มากกว่า 3,000 ล้านครั้ง ในอายุขัยโดยเฉลี่ย เลือดสามารถไหลเวียนไปทั่วร่างกายได้มากกว่า 1 ล้านไมล์ และกระดูกของเราแข็งแรงกว่า เหล็กซะด้วยซ้ำ นะครับ แต่ละยังว่า มีความประหลาดมหัศจรรย์ ประการที่2คือการปรับตัวร่างกายของมนุษย์สามารถปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงได้อย่างรวดเร็ว ตัวอย่างเช่นหากเราอาศัยอยู่ในพื้นที่ที่มีอากาศหนาว เราก็จะผลิตฮอร์โมนไทรอยด์ เพื่อมาเผาผลาญพลังงานและรักษาอุณหภูมิของร่างกายให้อบอุ่น แต่หากเราอาศัยอยู่ในพื้นที่ที่มีอากาศร้อน เราก็จะผลิตเหงื่อมากขึ้นเพื่อระบายความร้อน การซ่อมแซมตัวเองร่างกายมนุษย์มีความสามารถในการซ่อมแซมตัวเองได้ ตามเนื้อเยื่ออะไรพวกนี้เมื่อเราได้รับบาดเจ็บร่างกายก็จะสร้างเซลล์ใหม่เพื่อทดแทนเซลล์ที่เสียหาย เช่นได้รับบาดเจ็บมีดบาดที่นิ้วหรือว่าน้ำร้อนลวกอะไรพวกนี้ แผลไฟไหม้อะไรพวกนี้ก็จะมีการสร้างเนื้อเยื่อใหม่ขึ้นมาทดแทน ในไม่กี่สัปดาห์ อีกประการที่4คือความมหัศจรรย์ของสมองนะครับสมองเป็นอวัยวะที่ทรงพลังที่สุด ของร่างกายสมองควบคุมการทำงานของร่างกายทั้งหมด รวมถึงความคิดความรู้สึกความจดจำการจดจำและการเคลื่อนไหวต่างๆนะครับสามารถเล่นกีฬาอะไรได้ทุกชนิด โลดโผนได้ นะครับ ต้องมีความทรหดอดทนทนทาน สมองของมนุษย์มีเซลล์ประสาทประมาณ 100 พันล้านเซลล์ และแต่ละเซลล์ก็สามารถเชื่อมต่อกับเซลล์ประสาทอื่นๆได้หลายพันตัว นะครับ ประการที่5คือ <coughs> ความมหัศจรรย์ของดวงตา ดวงตาเป็นอวัยวะที่รับความรู้สึกที่ทรงพลังที่สุดของร่างกาย ดวงตาสามารถมองเห็นได้ไกลถึง200 เมตรเลย และสามารถแยกแยะสีได้มากกว่า1ล้านสีดวงตาของมนุษย์ยังปรับสภาพให้กับแสงปรับสภาพให้เข้ากับแสงสว่างได้ อย่างรวดเร็วนะครับ ประการที่6คือความมหัศจรรย์ของหัวใจ นะครับ หัวใจเป็นอวัยวะที่สำคัญที่สุดของร่างกาย หัวใจยังทำหน้าที่สูบฉีดโลหิตไปทั่วร่างกาย หัวใจของมนุษย์เต้นวันละประมาณ 100,000 ครั้ง และสูบฉีดโลหิตมากกว่า 1 ล้านลิตรต่อปี แต่ละยังมหัศจรรย์มาก ประการที่ 7 ความมหัศจรรย์ของปอด ปอดเป็นอวัยวะที่ทำหน้าที่แลกเปลี่ยนแก๊สออกซิเจนและคาร์บอนไดออกไซด์ ปอดของมนุษย์สามารถบรรจุอากาศได้มากกว่า 5 ลิตร และสามารถแลกเปลี่ยนแก๊สได้มากกว่า 1 ล้านครั้งต่อวัน แต่ละยังมหัศจรรย์มาก ประการที่ 8 คือความมหัศจรรย์ของลำไส้ ลำไส้เป็นอวัยวะที่ทำหน้าที่ย่อยอาหาร ลำไส้เล็กของมนุษย์ มีความยาวประมาณ 6 เมตร และลำไส้ใหญ่มีความยาวประมาณ 1.5 เมตร ลำไส้ใหญ่ช่วยขับของเสีย แล้วก็ดูดซึมน้ำกลับเข้าไป เพื่อให้ฟอร์มเป็นอุจจาระ ลำไส้เล็กก็ช่วยย่อยอาหาร คาร์โบไฮเดรต โปรตีน อะไรพวกนี้ และช่วยดูดซึม แร่ธาตุอาหารเข้าไปเลย เพื่อซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ แล้วก็ เพิ่มภูมิต้านทานให้ร่างกายนะครับ ประการที่ 9 ความมหัศจรรย์ของผิวหนัง ผิวหนังเป็นอวัยวะที่ใหญ่ที่สุดของร่างกาย ผิวหนังทำหน้าที่ปกป้องร่างกายจากอันตรายต่างๆ รวมถึงการบาดเจ็บ การระคายเคืองและการติดเชื้อ นะครับ ประการที่ 10 คือความมหัศจรรย์ของระบบภูมิคุ้มกัน ระบบภูมิคุ้มกันของมีหน้าที่ปกป้องร่างกายจากสิ่งแปลกปลอมและเชื้อโรคต่างๆ ระบบภูมิคุ้มกันของมนุษย์มีความสลับซับซ้อนอย่างมากและมีประสิทธิภาพสูง นะครับ ดังเช่นที่โรคติดเชื้อที่ผ่านมา มีตัวอย่างให้เราเห็น นะครับ ว่า ภูมิคุ้มกันเรามีความสลับซับซ้อนยังไง สามารถป้องกันไม่ให้เราเสียชีวิต ไม่ให้เราเจ็บป่วยหนักรุนแรงได้ นี่เป็นเพียงบางส่วนของความมหัศจรรย์ของร่างกายมนุษย์ ร่างกายมนุษย์เป็นสิ่งมหัศจรรย์จริงๆที่เราควรดูแลรักษาให้ดีที่สุด เพื่อให้ร่างกายของเราแข็งแรงและทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นร่างกายจะมีประสิทธิภาพหรือแข็งแรงเราต้องหันมาดูแลสุขภาพด้วย ถ้าเราไม่ดูแลสุขภาพก็ไม่มีโอกาสที่ร่างกายจะแข็งแรงอย่างที่ว่าได้ ก็ต้องหันมาดูแลสุขภาพยังไง ก็ตั้งแต่การออกกำลังกายนะครับ ไม่เครียด ไม่อดนอน พักผ่อนให้พอ นะครับ ไม่ดื่มสุรา ไม่สูบบุหรี่ นะครับ แล้วก็หันมารับประทานพืชผักผลไม้เยอะๆ เพื่อจะได้มีสารต้านอนุมูลอิสระเยอะๆ เพื่อให้ปกป้องชีวิตเรา ให้แข็งแรง อยู่คู่กับโลกใบนี้ตราบนานเท่านาน นะครับ สาระน่ารู้สำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ โปรดติดตามตอนต่อไปได้ สวัสดีครับ